ไปดูบุคลากรอีกคนหนึ่งเป็นบุคลากรที่เป็นข้าราชการระดับสูงระดับรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญามีข่าวออกมาจากสื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นครับบอกว่าขโมยภาพวาดในโรงแรมแล้วถูกจับกุมตัวได้ตอนเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมก็เป็นข่าวครึกโครมในช่วงวันสองวันนี้นะครับแล้วเมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาคุณทศพลทังสุบุตรก็แถลงที่กระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็บอกว่าประสานงานกับสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศที่นครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นไปแล้วแล้วก็จะทำงานกันใกล้ชิดกับสถานทูตที่นู่นเพื่อที่จะประสานงานเกี่ยวกับคดีนี้ ล่าสุดมีรายงานเบื้องต้นมานะครับจากผู้สื่อข่าวบอกว่ากระบวนการทางศาลที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้อัยการแล้วก็ทีมกฎหมายที่นั่นส่งตัวรองอธิบดีท่านนี้ขึ้นศาลแล้วบ่ายวันนี้น่าจะทราบผลความคืบหน้าว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป
ครับ
เรื่องนี้นะครับยังอยู่ในกระบวนการของทางศาลแต่ว่าการนำเสนอข่าวในช่วงนี้หลายสำนักก็พาดหัวค่อนข้างหวือหวารวมไปถึงการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ครับ
คือเมื่อวานนี้มีคนเอาคำถามเนี่ยนะฮะไปสอบถามกับนายกรัฐมนตรีนายกก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องรอทางการญี่ปุ่น
ครับ
สืบสวนสอบสวนให้ครบถ้วนก่อนฮะให้กระบวนการทางนู้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกลับมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าไม่ได้เพียงแค่ทางญี่ปุ่นนะต้องกลับมาดูที่ทางคณะกรรมการในฝั่งไทยด้วยเห็นบอกว่าทางต้นสังกัดก็สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบในเรื่องนี้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าผิดจริงเนี่ยก็คงจะต้องดูเรื่องของวินัยประกอบกันไปด้วยนะฮะ
ครับ